สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีพับเหรียญโปรยทานดอกกุหลาบค่ะ วันนี้ใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 จำนวน 4 เส้นนะคะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละ 27 เซนติเมตรค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทั้ง2ด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เส้นสีขาว 2 เส้น เส้นสีชมพู 2 เส้นค่ะ หลังจากนั้นเรียงทั้ง 4 เส้นให้เสมอกันค่ะ แล้ววัดลงไปที่ความยาว 8 เซนติเมตรค่ะ พอวัดได้แล้วพับลงไปนะคะ จับเส้นที่ 1 มาเป็นฐาน ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ ต่อมาเส้นที่ 2 ค่ะ จับตรงรอยพับนะคะ เอามาคล้องเส้นที่ 1 ค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่ 3 ค่ะ จับตรงรอยพับนะคะ เอามาคล้องเส้นที่ 1 ค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ เส้นต่อมานะคะ เส้นที่ 4 ค่ะ สอดมาจากทางซ้ายมือค่ะ สอดผ่านเส้นที่ 1 มานะคะ ดึงเส้นริบบิ้นเส้นสุดท้ายให้กว้างๆค่ะ กางออก รวบปลายหางของเส้นที่ 3 ใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายมือสอดผ่านมาทางขวานะคะ สอดผ่านเส้นที่ 1 มาค่ะ หลังจากนั้นบีบกดทุกมุมให้กระชับนะคะ เพื่อที่จะพลิกกลับด้านขึ้นมา เส้นต่อมาเส้นจากด้านบนพับลงมาด้านล่างค่ะ เส้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ เส้นจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ เส้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะ เริ่มจากเส้นสีขาวที่ชี้ขึ้นไปด้านบน พับกลับลงมา บิดปลายริบบิ้นไปทางขวา นำปลายริบบิ้นมาสอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีขาว ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางซ้าย เราดึงออกมานะคะ ต่อมาค่ะ เส้นสีชมพูพับกลับลงมา พลิกกลับด้าน พลิกไปทางกลับด้านไปทางขวานะคะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงปลายริบบิ้นออกมาค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นสีขาวค่ะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ปลายริบบิ้นนะคะ ชี้ออกมาทางด้านซ้าย ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมานะคะ เส้นสีชมพูค่ะ จับปลายริบบิ้นพับกลับด้านลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ เริ่มจากเส้นสีชมพูค่ะ เป็นเส้นแรกนะคะ ต่อมาค่ะ เส้นสีขาวค่ะ เป็นเส้นที่2 พาดทับเส้นที่1ค่ะ ต่อมานะคะ เส้นที่3 พาดทับเส้นที่2ค่ะ จะพาดทับกันแค่3เส้นนะคะ เส้นที่4ค่ะ หลังจากนั้น 1 2 3 4ค่ะ จับ3เส้นนี้รวบลงมาค่ะ หลังจากนั้นเราจะทำเส้นสีขาวก็คือเส้นที่4 จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีชมพูค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาด้านล่างดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นสีชมพูค่ะ จับ2เส้นนี้รวบลงมาค่ะ ปลายริบบิ้นนะคะ ชี้ขึ้นไปด้านบน พับกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานนะคะ ตรงกลีบดอกสีขาวค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นสีขาวค่ะ เอาเส้นสีชมพูหลบมานะคะ ปลายริบบิ้นชี้ขึ้นด้านบน พับกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีชมพูค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นสุดท้าย พับกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ นี่ค่ะ ดึงออกมานะคะ หลังจากนั้นให้เราพลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาด้านล่างค่ะ บีบกดทุกมุมให้กระชับค่ะ ขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ บีบกดที่มุมก่อนนะคะ จากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ นี่ค่ะ บีบกดที่มุมลงไปค่ะ จากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วเราตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ตัดให้ครบทั้ง4มุมนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ